โอ้ นะครับอยู่บ้านก็มีร้านเปิดใหม่นะครับ สงกรานต์ ครับ
กะเพราหมูกรอบสี่เด้ออ้ายส่งปั๊มน้ำมันหน้าอบต
แต่หอมดีอยู่นี่ เนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ พริกกระเทียมครับผม ขอครัวไปก่อน
จำกันก็เกี่ยวก่อนสมัยเรียนน้องไงคู่
โอ้โห เดือดจวกเลยบ่
เวลาเห็น
จะกล่องครับเนี่ย
สามกล้องให้
สามกล่อง
มาแล้ว
ซอสปรุงสำเร็จแล้วมาครับเนี่ย แซ่บเลย มากเลย เป็นเรียบร้อยครับอันนี้สั่งแบบจานใหญ่นะครับดิพิเศษโอ้ชิ้นหมูกรอบฝีมือมากสิ วันนี้เรากินกับพริกหยวก กินกับปลาแบบความทรงในหมู่บ้านครับ สวัสดีครับผม สวัสดีสงกรานต์อยู่บ้านนะครับวันที่สิบสามครับวันนี้ คำแรกเอาวาวๆเลยโอ้น้องเฮ็ดฝีมือขนาดไหนครับ เบิ่งหมูกรอบก็รู้แล้ว อืม ฝีมือมาก คิดฮอดน้ำเพิ่มเลย งามดีครับผมเป็นสี่เหลี่ยมสิ ธรรมดาจิ้มกับน้ำจิ้มมันสิแซ่บเลยครับ
เป็นยังไงมากไม่ใจลง
อ่าเจอกับสูตร Luk Esan กับสูตรมั่ว
เว้ย
อืม เผ็ดครับผม อืม เผ็ดเลย
ก่อนหน้าก่อนแจ้งแล้วเราใจครับ ใช่ตัวเข้าเดียว
โอ้
เปิดบริจาคไว้
เขาบอกออกกันเนาะ
เปิดบริจาคแล้ว
แต่น้องเขาไม่ บ่ผัดใส่ผักอหย่างเลยครับผม
เฮ็ดไรวะ
หมูกรอบ
ฉลองวัดยศดิ
ใส่กะเพราอย่างเดียว
หายได้ดี
รับยศมามือเดียวเศร้าเลยเดียวมันสีเดียว เด็กว่างไรมันสีของเมีย
โอเคครับผ่าน แต่มากมายมหาศาล
เนาะทุกวันไหนหลายมาเราบอกแสนเกิน
เป็นมือนั้นก็ได้ท้องหลายไปแห้งแล้วมันสีของเมีย
ต้องถูกข้ามมาล้ำ
อืมพริกอันนี้เป็นเตธรรมดาผัดใส่บ่เป็นปานนี้นะครับ
โอ้มันเป็นปีหน้าที่จ้างหมอลำวงไหนเขากี่กล้าไปเด่นเนาะแบบนี้บ้านเนาะ
ทางบ้านเฮาทางอนุบาลอันตรายเลยเหรอ
ใจ ใจเบิดก่อนนี่ผมยังกี่จ้างไม่ที่
ทำบุญมาเนาะ
ว่ากันเป็นเป็นไอ้เป็นเจ้าของวงหมอลำอะไรก็เอาเบิดก่อนแล้วเงินจังกี่ตั้งเวที เฮ็ดหมดอยู่
ปีหน้ายังระเบียบยังแจ้งว่าทำบุญอีก
ระเบียบไปพุ่นเนาะ
บ้านเฮา
พริกน้ำปลาลองมึงกันนะครับ
ยังนักโอ้ยมันเอาเองหรอกมันเอาไปเด็กว่าใจเนาะมันต้องก่อนใจต้องเพิ่มเนาะ เนี่ย
แซ่บมาก
นะครับ
ไปเบิ่งด้วย
ออกนัวๆครับผมบ่บ่เค็มแห้ง
เวทีก็ได้ตั้งได้ไหมพื้นที่ก็
อืม ไอพริกหยวกเผ็ดแห้งมาก
ตั้งเวทีบ่ถึง จะไปซื้อยังบ่ได้ขึ้นมันมันบ่เต็มที่
ร่างกายยังบ่แบบ เต็มร้อยครับผม อืม
ความจะรั่วตาย
ดินลงไปในเขา
จักเลย
ชอบดัง
เกี่ยว
วางสมัยสงคราม
เทศกาลสงกรานต์ก็
เอาเกิน
ไปขับรถก็ ระวังนะครับผม
ตั้งเป็นป้ายหมด เด็กเดี๋ยวว่าไงเด็ก
ทุกวินาทีมีคุณค่า ตายได้ทุกเมื่อนะครับชีวิตตัวเองแล้วก็คนรอบข้างครับผม
จะว่าเด่นเกี่ยวมาเลยนะผม
ไปวันสงกรานต์นิดหน่อยไปต่อ
รถเขาสั่ง
เห็นในรถนะ
เราอาบน้ำไปเดี๋ยวแล้วเราแต่งตัวแพง
พี่คนนี้แซ่บวะ พี่น้ำปลา
ตั้งไปงานอยู่ ตรงกลางอยู่
ที่สองวันเจ็ดได้ที่เจ็ด หรือหา ในกล่องนี้มีเมนูอย่างเงี้ย
ตรงมาล่ากันอ่ะ ตกมาตกโอ๊กไอไอแล้วนะ
เผ็ดแสบด้วยครับผมฝีมือฝีมือ
ป่าทำยูทูบ
มีกะเพราหมูสับ
ข้าวยำไก่แซ่บ
อืม
เอายังไงแถบแถบอยู่ดิกินได้เขายังไงแถบ
แซ่บเลยผมแต่แบบ ถึงกลับมาจากเที่ยวผมร่างกายยัง น่าจะเจ็ดสิบแปดสิบแล้วครับผม
อร่อยแน่เด็ด
ถ้าเต็มร้อย
แม่นบ่
กินยังกับไปซิโซโปเลย ทำหลายๆเนี่ย ตักออกตักออกแป๊บเดียวเลยครับ
รับเงินโอนเลย โอนเลยเพิ่นบ่รับเงินโอน
ไปครับ
เกี่ยวว่า
เดี๋ยวเขาเต็มเลย
น้ำเลี้ยวน้ำหยัง
แม่ร่วมมองคุณว่าอะไรนี่
ว่าสามสีเราเราเออไม่แกนเสีย
เด็กเนี่ยสแกนมันถึงมาอยู่
พูดพูดพูดครับ
เจียผมไปแล้ว
เนี่ย
ชงถ่ายแล้วแต่
เนี่ยครับ อ๋อ มีอยู่
หมูกรอบสุดยอดมาก บอกเลย เป็นลูกเต๋าใหญ่
ม้วนมีมีอ๋อ
เดี๋ยว ตรวจสอบอีกเทียนึงดู
เฮ้ย จะมีปล่อยมันลวง เกิดการ
งานแล้ว ผ้ารวมมัน
มาลวงอย่าง
นะ
เจ้าจะไป
ขึ้น
เข้าไป
นั่นแหละ
ๆคำเหนียวไปกับเขาเยอะๆแซ่บเลยด้วยครับสำหรับนี้
เออแต่ว่ามาไปแล้ว
นี่อันนี้ผมมีหมูเลย
ไปให้อยู่
มา
แบบเออ
โอ้ยมันเป็นไรเลยมันเข้าเดียวนึง
ทำมา
เปิดเฉพาะสงกรานต์
ไว้ว่าสงกรานต์บ่
ไปเลยมามาคนเดียว
เปิดเฉพาะสงกรานต์
มาส่งแม่
ครับตามรายการเลย
พอก่อนก่อน
เฮ็ดหยังอยู่
สมตำมาขายป่ะครับพี่มัน
ว่าไอ้
ทรงเลยบ่
ส้มตำส่งแล้วก็เอาสแกนไว้วันนั้นนะ
ลืมใจน้องเขา ลงในขาไว้ก่อนในขาหนารักวะครับ
แกงเราก็หมดนะ